หวัดดีจ้ะพี่น้อง หิวแฮง มาจ้ะ กินสุกี้ อันไปหาเห็ดมา บ่ได้ห่อข้าวไปนำเช้ากับ มันกินหยังบ่ได้เนาะมันเป็นวิน แต่ว่าฝืนอยากไปหาเห็ด มันเป็นวินมันบ่ จักมันเป็นจั่งใดบอกบ่ถูก สองมื้อนั้น อั่น วันเสาร์ วันเสาร์ก็เป็นเดะ ไปเฮ็ดงาน เลิกงานกลับมานอน ลุกบ่ได้ วันอาทิตย์ก็ลุกบ่ได้ จันทร์ก็ลุกบ่ได้ นอนซมนอนอยู่หั้นล่ะ กับยาดม ดมกันอยู่หั้นล่ะ มื้อคืนมันล่ะไคแหน่ ที่แรกชวนผัวไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วจ้ะ ว่า ว่าสิไปนะ ว่าสิไปแต่วันอาทิตย์พู้นล่ะจ้ะ มันไปบ่ได้ มันวิน ลุกบ่ขึ้นเลย นั่งก็บ่ได้ จนผัวว่าสิโทรหาหมอก็ของเพิ่นเคยเป็นเนาะ เคยเป็นมาจั่งซี้มาแต่น้อยพู้นเดะ เป็นตั้งแต่เป็นสาวแต่น้อยจนเป็นสาว เข้าน้ำเกลือดู๋ดู๋ ก็เลยบอกผัวว่าบ่ไปดอก ความย้านหมอนะ บ่อยากไปหาหมอ บ่ไป ถ้าฟังอาการอีกก่อนว่าซั้น ก็กินยา โทรหาแม่เว้าสู่แม่ฟัง แม่ก็บอกให้กินยาแก้แพ้ แต่ว่ายาแก้วินน่ะ เจ้าของขาดบ่ได้อยู่แล้วจ้ะ เพราะว่า วินแหน่นี่ก็กิน แต่ว่ามื้อนั้นมันเอาบ่อยู่แหม ยาแก้วินก็เอาบ่อยู่ อันลุก เรานอน นอนกลางคืน อั่น เช้าวันเสาร์เนาะ คืนวันศุกร์น่ะก็วินเดะ วินก็เลยคิดว่ามันธรรมดา ก็ลุกกินยา ยาแก้วินแล้วก็นอน มันก็หลับเนาะ ยาแก้วินมันเฮ็ดให้คนหลับเนาะ นอนแล้วบัดเทื่อนี้ อั่น ยามมื้อเช้าตั้งนาฬิกาไว้ เพราะสิไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเนาะ มีจองคิวแล้วก็พี่แบมเพิ่นสิไปเที่ยวนะจ้ะ เจ้าของก็เลย ลุกบัดนี้ ลุกขึ้นนั่งได้จั่งใด มืดวินวินก็บ่ได้ลุกแรง ก็ลุกปกติของเรานี่ล่ะจ้ะ บ่ได้ลุกแรงกว่าเก่าหรือว่าอิหยังกว่าเก่า ลุกปกตินี่ล่ะจ้ะ ลุกนั่งก็ว่ามันวินหน่อยหนึ่งก็เลยนั่ง นั่งจักพักก็เลยยืนสิไปอาบน้ำเนาะ ยืนขึ้น ล้มตั้งตึ้ง ลงเลยที่นอน แต่ก็บ่ได้เป็นลมบ่ได้สลบเด้อจ้ะเด้อ บัดเทื่อนี้ ก็อยู่หั้นล่ะ อยู่ท่านั้นล่ะ เพราะว่ามันติงคิงบ่ได้ล่ะ มันวินแรง วินคัก ก็เลยตั้งสติ เอาใหม่ ลุกขึ้นได้ล้มอีก ลุกขึ้นได้ล้มอีกสามรอบ เวลาก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้สิฮอดเวลาเฮ็ดงานแล้ว สิโทรไปลาพี่แบม เฮ็ดจั่งใดพี่แบมก็สิหาคนมานวด อั่น บ่ทัน ฝืนไป สั่นเดิดเดิดเดิดอยู่ คือคนแห้งเหล้า คือว่า คือคนหิวข้าวแรงแรงแต่ว่าอาการเป็นคือคนแห้งเหล้าแต่ว่ามือสั่น ยางเหี่ยก็ออกเดะ บรรยากาศก็เย็นเย็นน่ะ เหี่ยนี่ออกนำมือนี่ เหี่ยออก ไปเฮ็ดงาน ฝืนไป ก็ก็ฝืนก็นวดได้สอง สองคนครึ่งอะล่ะ สองคนแล้วก็อีกคนหนึ่งมานวดครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ ก็บอกบอกพี่แบมอยู่ว่าหนูบ่ไหว เอาเอาส่ำนี้พอพี่แบมก็อืมพี่แบมก็ให้ เอาส่ำนั้น เอาแค่คนบ่ายโมงจบบ่ายสองก็กลับว่าซั้น กลับมา นอนก็ก็คิดว่าเจ้าของสิไคแหน่ หากินยาก็ได้ นอนตั้งแต่บ่ายสอง ก็จนฮอดมื้ออื่นเช้าก็ก็บ่ได้หลับดอกจ้ะ เพราะว่ามันวิน หลับตาลงก็แฮ่งวิน มืนตาขึ้นนี่ก็ วินจักสิเฮ็ดจั่งใด ผัวก็เลยบอกให้ไปเข้าไปนอน แต่ว่าก็ลุกอาบน้ำได้ผัวก็ไปยืนเฝ้าเนาะ อาบน้ำ อาบน้ำแล้วมานอน นอนลงก็ไคแหน่ ก็ก็คิดว่ามันสิเซาหั้นล่ะ แล้วตอนนี้หันไปหาผัวเนาะ คืนวันเสาร์เนาะ หันไปหาผัวว่าสิว่า มื้ออื่นเราสิไปหา เห็ดจักโมงว่าซั้นเนาะ สิไปวันอาทิตย์เนาะ หันมาหาผัวส่ำนี้ล่ะจ้ะ รู้สึกว่าคือเราตกจากอิหยังจักอย่างเอาหัวลงเดะ ฟืบลงแรงแรงน่ะบ่ได้ลงช้าเดะ จนอีนางนี่ ดิ้นน่ะ อั่น ซาวหาแนวจับแหม จับหัวเตียงบ่พอ มันบ่พอ เพราะว่ามัน มันคือกับของหล่นหล่นแรงอีหลี ซาวเอามือผัวมามาจับไว้ ผัวก็เธอเป็นหยัง เธอเป็นหยังหั้น ประมาณนาทีสองนาทีนี่ล่ะจ้ะ มันก็ไคแหน่ไคแหน่มือ จั่งซี้ล่ะจ้ะ สั่นสั่นหา ยาดมมาดม ก็ไคแหน่ บัดเทื่อนี้ บอกผัวให้ค้นหายามาให้กิน ลุกบ่ได้เดะ กินยาก็ได้ เงือกหัวขึ้นนี่ฟ้าวฟ้าวลงน่ะ เพราะว่าหัวมันตั้งขึ้นบ่ได้เลยแหม โอ๊ย เป็นเป็นคัก มื้อวานนี้ก็เป็น มานอนโซฟาก็ว่าเจ้าของไคแหน่อีกแล้วนั่นก็ได้ นอนก็บ่ได้เบิ่ง ภายในสองสามมื้อนี้บ่ได้ค่อยได้เบิ่งโทรศัพท์เลย ได้มีนัดกับน้องเนาะ ว่าสิไป อั่น เล่นนำน้อง สิไปตำบักแอปเปิลกินกันว่าซั้นนัดกันน่ะ ก็เลยส่งข้อความหาเขา สั่วสั่วสิพิมพ์แล้ว แต่ละตัวดอกตามันลาย แต่ว่าก็ฝืนพิมพ์น่ะ คือคนแห้งจักมันเป็นอิหยัง บัดมื้อคืนมื้อคืนไคแหน่มื้อนี้ไป ไปหาเห็ด ก็เทิงเมื่อยเดะ เมื่อยแล้วก็วินวินแหน่อยู่ หั้นเว้ามายาก็ลืมแล้วบัดนี้ อัน โอ๊ย อันนี้ก็เย็นเบิดล่ะ ก็ไปหาเห็ดผัวก็จ่มให้อยู่ดอก ห่วงเมียอยู่เดะถังบ่เข้าป่านำเมีย ท่าอยู่หนทางพู้น จักห่วงแนวใดเนาะ รถมันจอดไกลแหน่ล่ะ ไกลไกลคักย่างก็จนเมื่อยแหม เขาเจ้าบ่ให้ เจ้าของที่เข้าไป อั่น ที่ส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะ เจ้าของที่เห็นเขาเจ้าก็เลย บอกให้ออกไปหาจอดข้างนอก เขาสิหาเห็ดให้เขาหาได้อยู่แต่ว่าไปจอดรถข้างนอกเขาว่าจั่งซี้ จอดรถไว้ข้างนอกบ่เป็นหยังเขาว่า ก็เลยห่วงรถนำล่ะผัวก็ได้ เทิงห่วงเมียล่ะ จอดมันก็บ่มีหม้องให้จอดเดะผัวก็ได้แอบแอบข้างทางเอา ที่จริงจอดแต่แบบนั้นมันก็บ่ได้ผัว ผัวว่าจั่งซี้ล่ะ มันต้องมีทางมี มันมีหม้องให้คนจอดอยู่แล้ว แต่ว่าอันนั้นมันบ่มีเลย เลาะ เลาะสองรอบพู้น มันไกลคัก ก็เลยเอาทางปากทางเข้านี่ล่ะซั้นดอก ก็แอบแอบเอา เทิงหาเห็ดเทิงย้านได้ยินเสียงอั่นนกร้องหลอนร้องขึ้นก็ย้านเนาะจ้ะ มันเข้าไปทางมันเลยย้าน มันเข้าไปไกลทาง เทิงหาเห็ดเทิงวินเดะ หั้งมันเห็นเห็ดน่ะมัน คันบ่เห็นก็บ่มันดอก คันบ่เห็นก็สิเข้าไปแป๊บเดียวก็สิกลับล่ะ อันนี้เห็นมันก็เห็นไปเรื่อยเรื่อย มันก็บ่ บ่หลายนะ แต่ว่ามันก็ย่างไปมันก็เห็น ย่างไปมันก็เห็นจั่งซี้นะ แต่ว่าที่จริงหน้านี้มันก็บ่แม่นหน้าเห็ดมันออกดอก กลับมาก็สั่น สั่นนี่ก็บ่แม่นสั่นวินดอก สั่นหิวบัดนี้ แต่น้อยแต่เป็นสาวมาสิอั่นนี่ได้ แต่กี้เนาะเขาเจ้าไปหาหน่อไม้มา มาต้มขายแหม นั่งเฮ็ดหน่อไม้จั่งซี้ ฝานหน่อไม้เนาะ เราปาดหน่อไม้ข้างหนึ่งแล้วเราก็ถิ้มไปให้เขาเจ้าต้มก็ต้มเนาะ ผู้ปอกก็ปอก ฝานหน่อไม้จั่งซี้ล่ะ หัน หันมาหาหน่อไม้ เอามาจั่งซี้ หันไปจั่งซี้ สองหลบเท่านั้นล่ะ วินม่องม่องม่องได้นอนเข้าน้ำเกลือ เป็นสาวบ่ได้แข็งแรงเดะ ก็รู้อยู่ดอกว่าเป็นโรค โรควินกัน ใส่ ใส่เห็ดผึ้งดอกหนึ่ง เซาไปโดนเติบแล้วเดะ โดนคักอีหลี มากลับมาเป็นวินอีก เที่ยหนึ่งมา มาอยู่นี่ได้ปีสองปีแรกก็เป็นอยู่ ตอนช่วงเข้าโรงเรียนน่ะ เป็นนำนอนน้อยเป็นบ่ได้พักผ่อนรึจั่งใดก็บ่รู้ น้องสาวถามว่าบ่แม่นมึงท้องบ่ว่าซั้น ท้องอยู่บ่เป็นเมนอยู่ว่าซั้นเดะ เมนหั้นเดือนที่แล้วหั้นล่ะเป็น แต่ว่าเดือนนี้บ่ทันเป็นอยู่ ก็บ่รู้คือกัน ว่าเป็นนำหยัง ผัวชวนไปหาหมอก็บ่อยากไป เป็นคนที่ย้านหมอที่สุดเลย ไข้บรรยากาศร้อนร้อนร้อน บ่เป็นตามีเหงื่อแตกก็เหงื่อแตกคันได้ยินคำว่าหมอน่ะ ยางตายออกมาโลด จักเขาสิฆ่าเพิ่นรึจั่งใด คันคำว่าหมอน่ะ ซุมื้อนี้ก็เป็นคันไข้แหน่ คันว่าไปหาหมอน่ะ แต่คันนั้นปกติจั่งซี้ เว้าเรื่องหมอก็บ่ย้าน แต่ว่าคันไข้น่ะเป็นโลด เว้าเรื่องหมอบ่ได้ สั่นยางตายออกโลด จักเป็นอิหยัง เส้นก็จนอืด ออนซอนแรงไปหาเห็ด ก็ยังมีคนไปหาลัดเราอยู่ หาก่อนอยู่ฝรั่ง เอาแต่ดอกมันเดะ ขาบ่เอา พวกห่าเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่ไปตัดแว่น พ่อใหญ่ชวนไปนำ หิวแรง สั่น เธอท่าฉันได้บ่ซั้น ผัวว่าบ่ได้ดอก เพราะว่านัดเขาเวลานี้ว่าซั้น เจ้าของก็สิมานั่งกินเวลานี้มันก็บ่ทันเนาะพ่อใหญ่ เจ้าบ่เสียใจบ่ข้อยบ่ได้ไปเป็นหมู่ว่าซั้น ถามเพิ่น บ่บ่โอเคโอเคเพิ่นว่าจั่งซี้ เลาง่ายอยู่พ่อใหญ่ บ่ง่ายอย่างเดียว คือพาเมียไปหาเห็ด แต่ก็พาไป บ่พาไปย้านเมียเครียด มันเสียงอิหยัง ขาเห็ดมึงเนี่ย งามงาม มื้อแลงนะจ้ะสิแกงสู่อีหล่ากิน แกงใส่ผักอีตู่เนาะ อืมให้แม่เบิ่งแม่บอกว่าโอ๊ยสองดอกกับอิ่มแล้วสองแม่ลูกว่าซั่นเพิ่นว่า หาเว้า แกงกันเต็มหม้อพุ่นละเนาะ แล้วว่าคันสองดอกใหญ่ๆหั่นก็เต็มหม้ออยู่อีหลีนั่นล่ะ ไผเปิดหน้าต่างไว้บ่แมงวันมันเข้ามาได้บ่ คันแหน่ไปหาเห็ดบรรยากาศมันแห้ง มันบ่เปียก เก็บเห็ดก็บ่เป็นตาขี้เดียดทากเนาะบ่มีทากเกาะ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนที่เบิ่งที่กดไลค์ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ให้ร่ำรวยทุกๆคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า